คลีโอพัตรา ราชินีอียิปต์นางร้ายพราวเสน่ห์หรือว่านักการเมืองสุดเทพคำตอบคือทั้งคู่ครับคลีโอพัตราโผล่มาในประวัติศาสตร์ครั้งแรกตอนที่เธอทำสงครามแย่งอำนาจกับสามีของตัวเองผู้ซึ่งเป็นน้องชายเธอด้วยเช่นกันว้าซึ่งในตอนแรกอำนาจเด็กเปรตมันมากเกินไปคลีโอพัตราก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือกับแม่ทัพโรมันสุดหล่อคนหนึ่งที่มีนามว่ากายัส จูเลียส ซีซาร์เสร็จปุ๊บทั้งสองคนก็เลยเดินทางลงไปตบกระบาลเด็กเปรตแล้วก็แย่งบัลลังก์อียิปต์กลับมาให้คลีโอพัตราจนได้นะฮะแต่ปรากฏว่า plot twist ในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นจูเลียสซีซาร์ตกหลุมรักคลีโอพัตราครับอ๋อ
ถึงแม้ว่าซีซ่าจะมีเมียแล้วก็ตาม
แต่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 มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรัก puppy love นะครับ เพราะว่าคลีโอพัตราผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นประมุขของอียิปต์ในตอนนั้น ได้ทำการผูกสัมพันธไมตรีกับมหาอำนาจที่แข็งแรงที่สุดในโลก เพราะว่าจูเลียสซีซ่าเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าของจักรวรรดิโรมันเลยก็ว่าได้ เราต้องยอมรับนะครับ ไม่ว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามคลีโอพัตราเจรจาได้สุดยอดมาก แต่แต่แต่ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมคลีโอพัตราถึงได้รับชื่อเสียงว่าเป็นนางเพศยาล่ะฮ่าฮ่าเตรียมพร้อมสำหรับดราม่า juicy juicy นะครับว่าในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย อยู่ดีๆจูเลียสซีซ่าก็โดนลอบสังหารเฉยเลยจ้าชิบหายละเพราะนี่คือเวลาของสงครามกลางเมือง part สองครับ รอบนี้ของจักรวรรดิโรมัน เรามี หนึ่ง มือขวาสุดหล่อของจูเลียสซีซ่าที่มีนามว่ามาร์คแอนโทนี สองออกเทเวียเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ที่ซีซ่าตั้งให้เป็นลูกบุญธรรม ถ้าคุณเป็นคลีโอพัตราคุณจะเลือกใคร มันก็ต้องมาร์คแอนโทนีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแหมแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดครับ เพราะในสมัยเนี้ยเราจะรู้จักให้เจ้าเด็กคนนี้ว่าออกัสตัสซีซ่าจักรพรรดิคนแรกของจักรวรรดิโรมันไอ้ใหญ่ๆสงครามระหว่างสองคนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปง่ายๆว่ามาร์คแอนโทนีชอบคลีโอพัตรามากครับ ชอบมากจนเก็บข้าวของแล้วก็ย้ายไปอยู่อียิปต์กับคลีโอพัตรา แล้วก็ทิ้งให้ออกเทเวียนปกครองกรุงโรม แล้วในตอนนี้แหละฮะออกเทเวียนถือโอกาสในการเขียนข่าวด่ามาร์คแอนโทนีแล้วก็คลีโอพัตราซะเลยมาร์คแอนโทนีแม่งเป็นทรราชที่โดนราชินีตะวันออกพราวเสน่ห์ให้ทรยศประเทศชาติคลีโอพัตราเองก็เป็นแม่มดที่ร่ายเวทมนต์สะกดจิตผู้ชายโรมันสุดหล่อแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าฝั่งของคลีโอพัตราชนะ ในสงครามมหากาพย์ที่มีชื่อว่า The Battle of Actium ฝั่งของมาร์คแอนโทนีและคลีโอพัตราต่อสู้กับฝั่งของออกเทเวียนและก็เพื่อนฝูง ซึ่งมันแล้วก็คือแพ้สิครับ แพ้ยับเลย แพ้จนมาร์คแอนโทนีกับคลีโอพัตราต้องเก็บของหนีกลับบ้าน และที่นั่นแหละครับมาร์คแอนโทนีและก็คลีโอพัตราตัดสินใจที่จะร่วมกัน
ขอต่อต่อนะครับ
ถือว่าเป็นการจบเรื่องราวชีวิตคลีโอพัตรา หลังจากนั้นออกัสตัสซีซ่าก็ได้ทำการทำลายล้างชื่อเสียงของมาร์คแอนโทนีและก็คลีโอพัตราจนพังไม่เหลือซากเลยนะฮะ ซึ่งมันคือตรงนี้แหละที่มันทำให้เราได้คลีโอพัตรา ราชินีเพศยาหัวงู ที่ใช้เวทมนต์ในการสะกดจิตผู้ชายไปวันๆผมอยากให้คุณเห็นว่าในยุคที่มีแต่นักการเมืองเก่งๆ อย่างจูเลียสซีซ่าและก็ซิเซโรคลีโอพัตราคือหนึ่งในตัวละครที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้นน่ะคุณลองคิดดูนะครับว่าคลีโอพัตราตัวเป็นๆเขาต้องสุดยอดขนาดไหนถึงขึ้นมาได้ขนาดนี้ วันนี้ผมไปละว้าว